สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาทำปฏิบัติการนะครับ ซึ่ง ปฏิบัติการวันนี้นะครับเป็นปฏิบัติการที่กำลัง สังเกตนะครับตัวปฏิกิริยาระหว่างแก๊สออกซิเจน กับแก๊สไนโตรเจนออกไซด์นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำปฏิกิริยากันนั้นนะครับ เราก็จะต้องมาจัดเตรียม แก๊สออกซิเจนกับแก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ก่อนนะครับ ซึ่งจากภาพนี้นะครับเรากำลังเตรียมแก๊สออกซิเจนนะครับ ซึ่ง วิธีการเตรียมแก๊สออกซิเจนที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นการเผาไหม้ โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับแล้วก็เก็บแก๊ส ใต้น้ำนะครับ โดยตอนนี้นะครับได้นำเอาหลอดทดลอง 3 หลอดนะครับ ใส่ลงไปในอ่างสีชมพูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวเรากำลังจะติดตั้ง เซตอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็คือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะครับที่ได้ชั่งมาแล้วนะครับ 3 กรัม เสร็จแล้วก็นำเอาสายยางที่ต่อกับจุกนะครับ ปิดให้สนิทกับ หลอดแก้วขนาดใหญ่นะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งของสายยางนะครับ จะจุ่มอยู่ในน้ำนะครับ ซึ่งในน้ำนั้นก็จะมีหลอดทดลองขนาดเล็กอยู่แล้ว 3 หลอดนะครับ ซึ่งเราจะเก็บ แก๊สเนี่ย3หลอด นะครับ ติดตั้งชุดอุปกรณ์ให้ หนาแน่นมั่นคงนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะทำการเผา นะครับตัวโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตที่อยู่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่นะครับ หลังจากนั้นทุกคนก็จะเห็นนะครับว่ามี แก๊สนะครับออกมาจากตัวสายยางนะครับ แล้วก็ปลายทางก็จะอยู่ที่ในน้ำนะครับ เราก็จะสังเกตง่ายๆก็คือว่าจะมี ฟองแก๊สปุดๆๆๆนะครับในน้ำนะครับ ซึ่ง เราจะไม่เก็บทันทีนะครับ เราจะ ปล่อยให้แก๊สเหล่านี้เนี่ยมัน ออกไปก่อนสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจึงค่อยเก็บแก๊สนะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะมาทำการทดลองนี้นะครับ วิทยากรก็ได้ ทำการ พิสูจน์นะครับ ตรวจสอบมาก่อนแล้วว่าโอเค 3 กรัมนี้นะครับ สามารถทำให้ได้แก๊ส ประมาณ 3 หลอด นะครับ ซึ่งก็ ขึ้นอยู่กับความชำนาญของคนที่ทำการทดลองด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มเผาโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การเก็บแก๊สก็จะเกิดขึ้นระหว่างนี้นะครับ สำหรับการทำแลบนะครับท่าที่แนะนำก็คือจะเป็นการนั่งนะครับ ก็จะได้เห็น ทุกอย่างนะครับชัดเจนก็จะสังเกตว่า ในระหว่างทางของการทดลองนะครับ เราก็จะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ดูสภาพของ แลบของตัวเองอยู่ตลอด ตอนนี้นะครับเรากำลังเก็บแก๊สแล้วครับ เก็บแก๊สก็ หลอดทดลองเนี่ยอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ น้ำเนี่ยก็จะเต็มหลอดนะครับเมื่อเราตั้งขึ้นมาเนี่ยอย่าเพิ่งให้ปลาย หลอดทดลองเนี่ยนะครับ ขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ปลายสายยางนี่นะครับ จ่อที่ปาก ของหลอดทดลองที่อยู่ในน้ำนะครับ ก็จะเกิดการแทนที่น้ำเกิดขึ้นนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยต้อง ระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่า เราเก็บ 3 หลอด แล้วปริมาตรของแก๊สเนี่ยไม่เท่ากันหรือไม่ใกล้เคียงกัน เราควรจะเก็บใหม่ นะครับ ดังนั้นการแทนที่ของน้ำควรจะ พยายามทำให้เท่ากันหรือจริงๆแล้วเนี่ย ควรจะทำเพียงแค่คนเดียวนะครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยเราต้องการจะฝึก กันทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของผลการทดลองมากมายสักเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเราควรจะได้ทักษะร่วมกันนะครับ ก็เลยผลัดกันทำเนาะ แต่ในความเป็นจริงก็ควรที่จะ ทำคนเดียวไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะนำปลายสายยางขึ้นมานะครับ เราจะใช้ คลิปดำตัวนี้นะครับ หนีบปลายเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องไปจัดการนะครับ จริงๆต้องรีบเลยนะครับ ปิดไฟก่อน เพราะตอนนี้เนี่ยก็ยังมีแก๊สอยู่ในสายยาง ไม่เช่นนั้นก็จะมีความดันสูง นะครับ อย่างที่บอกครับว่าถ้าสมมติว่าปริมาตรของแก๊สเนี่ยมันไม่ใกล้เคียงกันเวลาที่เราจะนำไป ทดลองในปฏิกิริยา ระหว่างออกซิเจนแก๊สกับไนโตรเจนมอนอกไซด์เนี่ยก็จะ เป็นไปได้ ยากนะครับ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือน้อยเนาะ จริงๆมันเกิดปฏิกิริยาได้นั่นแหละ แต่ว่ามันมีความไม่น่าเชื่อถืออยู่นะครับ ดังนั้น เมื่อกี้นะครับก็ มีปัญหาดังกล่าวนะครับ เราก็เลยต้องไป เพิ่มเติมนะครับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตแล้วก็มาทำซ้ำ แบบเดิมอีกนะครับ ก็คือต้องเผาโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตใหม่ นะครับเนาะ ทีนี้ก็เลย สังเกตนะครับจากหลอดทดลอง ในการทดลองเซตแรกนะครับ ที่เราจะต้องทิ้งไปก็คือ เราจะสังเกตสีม่วงนะครับ อยู่ในหลอดทดลองด้วยคือในหลอดเก็บแก๊สนี่มีสีม่วง นะครับ ก็เลยชวนกันคุยว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ได้เป็นคำตอบว่าโอเคไฟที่เราใช้เนี่ยครับแรงเกินนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับพยายามที่จะปรับ ให้หลอดทดลองเนี่ยได้รับ เปลวไฟนะครับ หรือได้รับความร้อนที่ ไม่แรงเกิน นะครับ เพราะว่าเมื่อเปลวไฟแรงเกินเนี่ยนะครับ ก็จะมันจะมีแบบ ไอเนี่ยแรงดันไอเนี่ยก็จะสูงด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ ดันเอาตัวผงของโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเนี่ยครับออกมาด้วยนะครับ เมื่อผสมกับน้ำเขาก็จะกลายเป็นสีม่วงๆนะครับ สีชมพู เนาะดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดสังเกตหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ เวลาที่เราทำการทดลองก็จะต้อง พยายามที่จะ สังเกตนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลังเก็บ แก๊สใหม่ นะครับ ในรอบนี้รู้สึกว่าแก๊สเนี่ยจะค่อยๆแทนที่น้ำที่อยู่ในหลอดทดลองนะครับ จะไม่เร็วเหมือนครั้งแรกเลยนะครับโดยเฉพาะหลอดแรกเนี่ยนะครับ ก็จะช้าหน่อย นะครับ ตรงนี้ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ การทดลองเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราเก็บแก๊ส แล้ว อากาศหรือว่าแก๊ส อื่นๆเนี่ยยังออกไปไม่หมดเลยจากท่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะทำให้การทดลองต่อไปเนี่ยมีความคลาดเคลื่อนได้ นะครับดังนั้นเราก็ควรที่จะ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับสำหรับหลอดแรกเนาะก็ควรที่จะให้เวลานะครับได้ให้แก๊สเนี่ยมันเคลียร์ออกไปก่อนแล้วก็แก๊สที่เก็บได้เป็นแก๊สออกซิเจน ทั้งหมดจริงๆนะครับเนาะผลการทดลองก็จะได้ มีความชัดเจนนะครับเราก็จะนำไปทำปฏิกิริยาแล้วก็นำไปสู่การสรุปเข้ากับหลักการและทฤษฎีเนี่ยได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องแล้วก็สามารถเห็นปรากฏการณ์ได้จริงๆนะครับ แลบของแก๊สก็เป็นแลบที่ต้องอาศัยความระมัดระวังรวดเร็วนะครับเพราะว่า เรา บางแก๊สบางตัวเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับเนื่องจากว่าน้องเขาเป็น ลักษณะของแก๊สที่ใสไม่มีสีนะครับดังนั้นก็ เราก็จะใช้วิธีการสังเกตต่างๆว่ามันมีแก๊สเหล่านี้อยู่จริงหรือเปล่าแล้วก็สามารถที่จะนำไปสู่การคำนวณต่อได้นะครับว่ามีปริมาณเท่าไหร่ เนาะก็จะเป็นกระบวนการหรือขั้นตอนในการทำงานของนักวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะในสาขาเคมีตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เก็บแก๊สนะครับเก็บแก๊สให้เรียบร้อย เมื่อเก็บแก๊สเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ เก็บอุปกรณ์เซตเครื่องมืออะไรนะครับเพราะตอนนี้แก๊ส ไนโตรเจนมอนอกไซด์นั้นได้ ถูกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปทำปฏิกิริยากันนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะผสมแก๊ส ออกซิเจนแล้วก็แก๊ส ไนโตรเจนมอนอกไซด์นะครับโดยใช้กระบอกตวงนะครับใส่น้ำให้เต็ม ไม่มีฟองอากาศเลยนะครับแล้วก็คว่ำอยู่ใน กะละมังนะครับตอนนี้เราก็นำเอาแก๊สที่เราเก็บได้นะครับทั้งออกซิเจนแก๊สแล้วก็ ไนโตรเจนมอนอกไซด์นะครับ นำเขาไปเปิดฝา ที่ใต้ปาก กระบอกตวงที่อยู่ใต้น้ำนะครับขั้นตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ น่าตื่นเต้นนะครับเหมือนกันเนาะ ตอนนี้เรา ได้ใส่ผสมแก๊สนะครับ เข้าไปแล้วนี่ก็คือพื้นที่ที่เกิดปฏิกิริยากันนะครับระหว่างแก๊ส2ตัวนี้ นะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะทดสอบว่าแก๊ส ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นคือแก๊ส อะไร นะครับเราก็จะใช้ ธูปนะครับที่จุดไฟติดถ่านแดงเนี่ยนะครับมานะครับทดสอบปรากฏว่าเกิดเปลวไฟขึ้น แสดงว่าทำให้ ไฟติดนะครับ แก๊สที่ได้นี้เนาะ ทำให้ไฟติด นี่เราก็ทำ ทั้ง 3 เซตเลยครับ เพราะเมื่อกี้เราเตรียมแก๊สออกซิเจน 3 หลอด แล้วก็แก๊สไนโตรเจนมอนอกไซด์ 3 หลอดนะครับ ก็ทำแบบนี้จะสังเกตเห็นเลยครับ ตอนแรกเลยจะสังเกตเห็นเป็น ไอแก๊สนะครับ สีออกน้ำตาลออกสีเหลืองนะครับ เรารอจนกว่าสีจะจางไป นะครับรอจนกว่าสีจะจางไป แล้วก็ปริมาตรนะครับควรจะลดลงนะครับ ปริมาตรใน หลอดกระบอกตวงนั้นนะครับเนาะ อันนี้ก็คือเป็นปฏิบัติการที่น่าสนใจ แล้วก็ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ กฎสัดส่วน นะครับที่ได้จาก การทดลองนี้เนาะเราก็จะนำเอาข้อมูลตัวนี้นะครับไปเทียบ นะครับ ไปคิดแล้วก็ เทียบแล้วก็นำเข้าสู่การเชื่อมโยง กับหลักการต่างๆนั่นเองนะครับ ก็ที่สำคัญที่ต้องใช้มากๆเลยก็คือทักษะการสังเกตนะครับ เราจะต้องสังเกตเราจะต้องไวนะครับ เราต้องเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะ จุดที่ยุติอยู่ตรงไหนนะครับ จุดไหนคือจุดที่เราควรจะ สังเกตว่าเราจะต้องทำอะไรขั้นตอนต่อไปบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ย นักเคมีก็จะถูกสอนให้มีความคิดที่ละเอียดนะครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เพราะว่าการทดลองนี้อาจจะมีผลกระทบต่อผู้ทำการทดลองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบที่เล็กน้อยนะครับ ปานกลางหรือว่ารุนแรง นะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับ ลักษณะของปฏิบัติการนะครับ อันนี้ก็จบการทดลองเนี่ยประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ 3 ครั้งแล้วเราก็สังเกตครับ เมื่อเราใส่แก๊สผสมเข้าไปแล้วเราก็จะอ่านปริมาตรทุกครั้งนะครับ แล้วก็ บันทึกผลข้อมูลเชิงปริมาณนะครับ ก็นำไปสู่การคำนวณ นะครับ ว่าสัดส่วนของการทำตัวอย่างมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็จบการทดลองเท่านี้ครับ